สวัสดีครับ โหน่งพระเครื่องยอดนิยมครับนี่วันนี้เจอกันกับวัน พุธนะครับวันพุธที่ 14 พฤษภาคม 2567 นะครับไป28 2568 วันนี้วันพุธที่ 14 นะครับพฤษภา 2568 วันนี้ผมก็มีพระดีๆมานำเสนอกันนี่ เป็นพระรอดนะองค์นี้นี่เลยเป็นพระรอดเป็นพระรอดลำพูนนะผมกรอบเก่าโบราณอย่างนี้เลยมีอยู่5รายการนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่เลยนะครับสวยงามมากสวยงามมาก นี่ดูเนื้อหานะครับ นี่ แห้ง แกร่งเก่ามากนี่เลยนะครับ นี่เป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดลำพูนนะครับดูเนื้อหานะครับดู โอ้โหดูดิครับสวยงาม นี่เลยนะครับ นี่ ชัดๆเลยนะครับดู นี่เลยนะครับ รอดนะครับ อยู่ในกรอบเก่า โบราณนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ค่อยดูกันวันนี้ก็นำเสนอนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่กับโหน่งพระเครื่องยอดนิยมนะครับโหน่งพระเครื่องยอดนิยม EP ที่ 23 แล้วนะที่เราเอานำพระสมเด็จนะครับพระเก่าพระเก็บนี่มานำเสนอกันมาแบ่งปันกัน ในราคา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาททุกรายการเลยทุกรายการเลยนะครับพระสมเด็จนี้ผมเอาเปลือยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูขอบคงขอบข้างหมด แต่ผมมีกรอบใส่ให้นะครับผมจะมีกรอบใส่ให้ทุกรายการนะครับผมมีกรอบใส่ให้ทุกรายการนะครับ นี่ มาเหมือนเดิมนะครับมีโอนมีปลายทางทุกรายการนี่เลยนะครับปิดได้เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับสวยๆถูกใจมา รายการที่1เรามาเริ่มดูกันเลย นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มดูเนื้อหามวลสารนะครับ นี่ จัดจ้านมากเห็นไหมครับ นี่เลย ขอบคงขอบข้างนะครับนี่ตัดชิด เม็ดมวลทรงมวลสารเนื้อหานี่จัดจ้านชัดเจนเลยนะครับ ดูนะครับโอ้โหดูดิครับความแห้งความแก่งนี่เม็ดมวลทรงมวลสารเห็นไหมครับ นี่ ดำๆนี่ชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ มวลทรงมวลสาร นี่มีคราบฝ้าด้วยนะครับนี่มวลสารนะครับ นี่ดูพิมพ์ทรงนะครับ เกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับเกศทะลุซุ้ม ดูนะครับ พื้นข้างนอกสูงเห็นไหมครับ พื้นข้างในนี่ต่ำนะครับผม ชัดเจนเลยดูเนื้อหานะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับนี่ขอบกงขอบข้างนะครับเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับนี่เนื้อหามวลสารเม็ดขาวขุ่นนะครับนี่เลยข้าวสุกนะครับนี่ผิวพรรณนะครับยุบย่นนะครับเหี่ยวนะครับนี่ เห็นไหมครับตึงมันเห็นไหมครับฉ่ำเลยนะครับ นี่ตามซอกคงซอกแขนเห็นไหมครับซอกสูงซอกใหญ่ซอกต่ำนะครับ นี่ชัดเจนเลย เห็นไหมครับขอบคงขอบข้างนะครับ นี่พระเก่าพระเก็บนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่แบ่งปันกันแบ่งปันกันนะครับตามภาษาบ้านๆนะครับในราคา 1,000 บาทนะครับ ใครสนใจบูชาก็ 1,000 บาทนะครับนี่รับไปเลยนะครับนี่ ดูนะครับด้านลงด้านหลังนะครับขอบคงขอบข้างยุบย่นเห็นไหมครับนี่แห้งแกร่งนะครับ นี่เนื้อ นะครับ พันพระนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ นี่เนื้อหามวลสารจัดๆนะครับ เกศทะลุซุ้มนี่เลยนะครับพิมพ์ใหญ่ไหลยกนะครับ รายการที่1ครับ 1,000 บาทนะครับติดตามรายการมีกรอบใส่ให้นะครับมีกรอบใส่ให้ รายการที่2ครับ นี่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ พิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะครับ ดูนะครับความแห้งความแกร่งนะครับนี่เลย นี่ดูนะครับนี่สวยงามชัดเจนเลยเห็นไหมครับ นี่ผิวพรรณเนื้อหานะครับ มวลทรงมวลสารจัดๆนะครับชัดเจนนะครับ ขอบตัดชิดนะครับเม็ดแดงเม็ดดำนะครับเนื้อหามวลสารนะครับ นี่แดงๆนี่เลยนะครับฝังอยู่ในเนื้อเลย นี่แดงๆดำๆเห็นไหมครับนี่เลยนะครับชัดเจน รายการที่2นะครับ นี่ขอบคงขอบข้างนี่ครับยุบย่นเหี่ยวนะครับนี่ สวยงามชัดเจนนะครับเม็ดข้าวสุกนี่เม็ดขาวขุ่นใหญ่ๆเนี่ยมวลทรงมวลสาร นี่ขอบลงขอบล่างเห็นไหมครับ ดูนะครับว่าแห้งแกร่งเก่าสวยงามขนาดไหนถึงยุคไหมครับนี่เลยนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่ นี่ ชัดเจนนะครับรอยปูตรงปูไตเห็นไหมครับสุดๆเลยนะครับเนื้อหา แห้งแข็งเก่า ชื่นชอบแบ่งปันนะครับบูชากัน 1,000 บาทนะครับมีกรอบใส่ให้มีกรอบใส่ให้นะครับ สวยงามชัดเจนเลยนะครับพิมพ์ใหญ่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ไหลยกนี่เลยนะครับ ดูพื้นพงพื้นผิวนะครับสวยงามชัดเจนเม็ดเนื้อหามวลสาร รายการที่2ครับ ปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการเลยนี่เลยนะครับปิดตามรายการเลยนะครับรับประกันสวยครับรับประกันสวย สุดเลย รายการที่3ครับ นี่เลยนะพระพักนี่ครับเห็นไหมครับเป็นผลมะตูมเลยนะครับนี่เลยนะครับเกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับ นี่พื้นผิวข้างนอกเนี่ยจะสูงข้างในจะต่ำเห็นไหมครับ นี่ซุ้มนี่เป็นหวายผ่าซีกนะครับเม็ดโมหะมวลสารเห็นไหมครับ นี่ องค์นี้พิเศษเลยนะครับนี่มีเส้นสังกติด้วยมีเส้นฐานแซมด้วยนี่ไม่ใช่ฐานแซมเส้นพระทิพย์นะครับเส้นพระทิพย์นี่ คมกริบเลยนะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะ สวยงามชัดเจนนะครับเนื้อหานี่โอ้โหเห็นไหมตะแคงดูที่เห็นเลยเนื้อมวลทรงมวลสารนะครับครับ นี่เลยนะครับ นี่ สวยสุดๆกรอบคงกรอบข้างนะครับนี่เม็ดขาวขุ่นนะครับมวลสารนะครับเม็ดดำๆเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้นะครับดำๆเม็ดขาวใสขุ่นเห็นไหมครับข้าวสุกนะครับ นี่ปูนเปลือกหงเปลือกหอยนะครับชัดเจน นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่ เห็นไหมมวลทรงมวลสารนะเป็นจุดๆนวลแดงดำๆ เนื้อหานะครับชัดเจน อกเอิกใหญ่นะครับนี่พระพักเกตเห็นไหมครับทะลุซุ้ม นี่เลย สุดยอด นี่ด้านหลังนะครับรอยปูตรงปูไต่ยุบย่นแยกนะครับชัดเจนมากเนื้อหามวลสารเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ชัดๆเลย นี่ยุบย่นแล้วนะครับขอบคงขอบข้างรายการที่3ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับกับโหน่งพระเครื่องยอดนิยมนะครับเปิดบูชาแบ่งปันที่ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับสวยงามชัดเจนนะครับสวยงามชัดเจนสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่ รายการที่3ครับ <coughs> รายการที่4ครับ นี่องค์เส้นนี้ก็มีองค์นี้ก็มีเส้นพระทิพย์นะครับเห็นไหมครับนี่คมๆเลยนะครับวิ่ง สวยงามแล้วดูเนื้อหานะครับแห้งแก่งเก่ามวลสารนะครับเม็ดแดงเม็ดดำจัดๆเลยนะครับนี่ ผิวพรรณสุดๆเลยนะครับนี่ ดูเลยนะครับ เนื้อหานี่เหลืองออกทองเลยนะครับชัดเจนนะครับ พื้นผิวข้างนอกนี่จะสูงข้างในจะต่ำเห็นไหมครับซุ้มนี่เหมือนวายผ่าซีก มีเส้นพระทิพย์เห็นไหมครับใต้ฐานนะครับหนึ่งเส้นคมๆเลย นี่เลยนะครับมวลทรงมวลสารเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับผิวพรรณขอบตัดชิดกลางลำตัวเห็นไหมครับนี่ ดูนะครับสวยงามชัดเจน นี่ขอบคงขอบข้างเห็นไหมครับ ยุบย่นเลยเห็นไหมครับนี่ การแห้งการเซ็ตตัวนะครับการยุบตัวของพระนะครับเป็นร้อยกว่าปีนี่ต้องอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับนี่ แห้งแกร่งเก่านะครับนี่ด้านหลัง ชัดเจนสุดๆนี่เลยนะครับชัดเจนสุดๆชื่นชอบแบ่งปันบูชานะครับ 1,000 บาทนะครับเป็นการเผยแพร่เป็นการแบ่งปันกันนะครับพระสวยๆสมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่พิมพ์ใหญ่ มีเส้นพระทิพย์ด้วย สวยงามมากเหลืองออกมาช้างเลยนะครับ รายการที่3ครับ รายการที่3นะครับ รายการที่4รายการที่4รายการที่4ครับแหมตกใจเลยผมเดี๋ยวจำผิดนะจะผิดองค์รายการที่4นะครับ รายการที่5ครับคราวนี้ นี่ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่สวยงามชัดเจนนะครับเกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับนี่ขอบตัดชิดกลางลำตัวเห็นไหมครับนี่พระพักตร์เป็นหุ่นมะตูมเห็นไหมครับเกศทะลุซุ้ม นี่ ซุ้มครอบเหมือนหวายผ่าซีกเลยไหมครับนี่พื้นผิวนี่ยุบย่นแห้งแก่งนะครับแห้งเหี่ยว อย่างนี้เลยนะครับนี่ เก่าสุดๆนะครับพื้นผิวข้างนอกพื้นข้างนอกเนี่ยจะสูงพื้นข้างในจะต่ำเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับสุดๆเลยนะครับติดใบหูนิดๆนะครับ เนื้อหามวลสารจัดๆอย่างนี้ สุดๆเลยนะครับ แห้งเหี่ยวยุบย่นแยกนี่เลยขอบคงขอบข้าง นี่ แบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับนี่เลย บูชาได้นะครับบูชาได้แบ่งปันได้สวยๆอย่างนี้นะครับมีไว้ไปครอบครองนะครับ นี่เลยนะครับ ดูความเก่านะครับความแห้งความเหี่ยวนะครับนี่ความยุบตัวเซ็ตตัวนะครับของพื้นผิวองค์พระนะครับนี่เลยปูนเปลือกหอยข้าวสุกนะครับนี่ปูนขาวนะครับนี่เลยนะครับ ส่วนผสมของท่านเนื้อหามวลสารนะครับนี่องค์พระสวยงามชัดเจนนะครับพื้นผิวยุบย่นแห้งแกร่งพระพักตร์เป็นหุ่นมะตูม รายการที่5ครับ นี่เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนี่โอ้โหเบามากเลยนะเบามากทุกท่านที่รับ แบ่งปันผมไปบูชาผมไปนี่กลับมาเช่าอีกเลยนะหลายท่านเลยนะครับสวยมากนะครับ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับข้างล่างนะครับ ข้างล่างเลย ID ลง ID ไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับโอนก็ได้เก็บปลายทางก็ได้ในราคา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่สวยๆเลย นี่ มา ต่อกันนี่ รายการที่6ครับทุกรายการนะครับทุกรายการผมมีกรอบใส่ให้นะครับผมใส่กรอบให้นะครับนี่สบายใจนะครับ ใส่กรอบให้สวยๆเลย <coughs> รายการที่6ครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับนี่ปิดขึ้นมานิดหนึ่งนี่ครับพื้นข้างนอกเห็นไหมครับจะสูงพื้นข้างในจะต่ำมองดูรู้เลยนะครับนี่ดูคราบไขนะครับคราบผงเศษพระเศษเก่าๆนะครับมาเกาะปกคลุม ดูพื้นผิวนะครับนี่ข้างล่างนะครับแห้งเหี่ยวเห็นไหมครับการยุบตัวเซ็ตตัวนะครับเม็ดเนื้อหามวลสารจัดๆผิวพรรณองค์พระสวยงามชัดเจนนะครับนี่เลยมีเส้นพระทิพย์ด้วยนะครับเห็นไหมครับคมๆหนึ่งเส้นนะครับเส้นพระทิพย์ดูตรงไหน นี่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับหนึ่งเส้นนะครับคมๆเลยนะครับ นี่ครับฝ้าครับไข่ครับผงรองพิมพ์นะครับ นี่เห็นไหมครับการยุบตัวเซ็ตตัวเห็นไหมครับแห้งเหี่ยวพื้นผิวนะครับ <coughs> มวลทรงมวลสารนะครับเม็ดข้าวสุกเม็ดขาวขุ่นนี่เห็นไหมครับนี่ตรงนี้เลย ปอดคัน นี่เห็นไหมครับตรงน้ำเสียนี่ก็มีนะครับตรงลำตัวเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเนื้อหามวลสารเห็นไหมครับเป็นจุดๆแดงๆเห็นไหมครับ นี่เม็ดข้าวสุกนะครับหมูเม็ดขาวขุ่นใหญ่ๆนี่ครับเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับเป็นจุดๆนี่เลยนะครับนี่เลยมวลทรงมวลสารนะครับเนื้อหานี่ชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนมากๆเลยนะครับนี่สวยงามสุดๆ ดูขอบข้างครับคราวนี้นี่เลยนะครับเห็นไหมการยุบตัวการเซ็ตตัวการแห้งการเหี่ยวนะครับเม็ดข้าวสุกเม็ดขาวขุ่นเห็นไหมครับนี่เกาะตัวกันนะครับนี่เซ็ตตัวยุบย่นเข้าไปนี่ เม็ดดำๆเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับพื้นผิวนะครับดูดิพระต้องผ่านอายุอานามเป็น100 ปีนะครับถึงจะแห้งถึงจะเหี่ยวถึงจะยุบจะย่นได้อย่างนี้นะครับสุดๆนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เอาออกมาเผยแพร่กันนะครับเอาออกมาเผยแพร่เห็นไหมเม็ดขุ่นๆใสๆนี่เนื้อหาชัดเจนนะครับอย่างนี้ นี่เลยนะครับดู นี่ด้านหลังนะครับยุบย่นแยกนะครับแห้งเหี่ยวรอยปูตรงปูไต่เห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดดำ นี่เลยด้านหลังนะครับขอบคงขอบข้างนะครับ นี่เลยนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับมีเส้นพระทิพย์คมๆเกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่พระพักตร์เป็นผลมะตูมเนื้อหาชัดเจน นี่ รายการที่6ครับ นี่เลยนะครับ <coughs> รายการที่7ครับ นี่เลยนะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับเกศจดซุ้มนะเกศจดซุ้มนะครับ นี่เลยนะครับ ไม่ทะลุนะครับเกศจดซุ้มผิวพรรณเนื้อหานะครับนี่ตุ๊บตับเลยนะครับนี่เม็ด ขาว ขุ่นนะครับใหญ่ๆใหญ่ๆเป็นก้อนๆก้อนๆนี่เนื้อหามวลสารนะครับของท่านเลยนะครับนี่ ดูฝังอยู่ในเนื้อนี่ก็เป็นขาวๆจ้ำๆๆฝังอยู่ในเนื้อนี่คือข้าวทรงข้าวสุกกล้วยนะครับที่ท่านบดเอามาทำเป็นมวลสารเห็นไหมครับนี่ยุบย่น นี่แห้งเหี่ยวนะครับชัดเจนมากนี่เลย นี่สวยงามนะครับ ดูดิครับผิวพรรณเนื้อหาพระนี้มันสุดๆเลยนะครับอย่างนี้เลย นี่ขอบคงขอบข้างนะครับเห็นไหมครับแห้งเหี่ยว ชัดเจนนะครับชัดเจนนะด้านลงด้านหลังนะครับยุบย่นแยกเห็นไหมพระนี่ไม่มีเหลี่ยมแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ถือว่าเก่าสุดๆนะครับนี่ถ้ายังมีเหลี่ยมอยู่แบบยังคมตั้งอยู่ก็นั่นนะอายุอานามยังไม่เยอะนะครับนี่พระนี่ครับผ่านอายุอานาม100 กว่าปีนะ150 ปี60 ปีนี่ต้องอย่างนี้นะครับ ขอบคุมขอบข้างนี่ไปหมดแล้วนะครับยุบย่นนะครับมน ไม่มีเหลี่ยม พื้นผิวนะครับแห้งเหี่ยวเห็นไหมครับชัดเจนสุดๆนะครับนี่เลยเม็ดมวลทรงมวลสาร รายการที่7ครับพิมพ์ใหญ่นะครับเก็บจดซุ้มนะครับเก็บจดซุ้มนะครับตรงนี้พิมพ์ใหญ่เก็บจดซุ้มตัดชิดนะขอบเห็นไหมครับตัดชิดกลางลำตัวเห็นไหมครับตรงนี้ นี่เลยนะครับไหลยกเห็นไหมครับ รายการที่7ครับนี่ ปิดตามรายการนะครับทุกรายการผมให้บูชา 1,000 บาทนะครับแบ่งปันได้เลยนะครับทุกรายการ 1,000 บาท รายการที่8ครับนี่อันนี้เกศทะลุซุ้มนะครับเห็นเลยนะครับแล้วดูพื้นผิวก่อนนะครับแห้งเหี่ยวพระพักนี่โอ้โหเด่นนะครับนูนเป็นสง่านะครับเป็นเหมือนเม็ดมะตูมเลยเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับพื้นผิวเนี่ยเม็ดแดงๆเห็นไหมครับดำๆเนี่ยเป็นจุดๆเนี่ย เห็นไหมครับเนื้อหามวลทรงมวลสารท่านดูสิครับชัดเจนนะครับ องค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับเกศจะเอียงนิดๆเห็นไหมครับ นี่ทั้งองค์พระเลยดูผิวพรรณเนื้อหาพระนะครับ ชัดเจนมากนะครับดูดิสวยงามจริงๆนะครับแห้งแกร่งนะครับนี่แตก ลายงงลายงาเห็นไหมครับยุบย่นแยกนี่เลยนะครับชัดเจนสุดๆพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนี่เลย อ่ะดูขอบข้างกันครับคราวนี้ดูดิครับ โอ้โหเป็นก้อนๆเลยเห็นไหมครับยุบย่นนะครับนี่เนื้อหามวลทรงมวลสารจัดๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับเห็นไหมครับขอบคงขอบข้างนะครับ สุดด้านล่างนะครับนี่แน่นนะครับแกร่งนะครับนึบเลยนะครับ นี่ครับผมขึ้นหลังนะครับยุบย่นแยกเห็นไหมครับนี่เลยมีมวลทรงมวลสารด้วยเห็นไหมครับนี่เป็นก้อนๆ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 อย่างนี้นะครับแดงๆนี่คือเนื้อหานะครับนี่เม็ดมวลทรงมวลสารชัดเจนนะครับชัดเจน นี่เลย รายการที่8ครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม รายการที่8ครับ นี่ 1,000 บาทนะครับผมให้บูชาผมเปิดที่บูชาที่ 1,000 บาทนะครับ อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่นะครับนี่เนี่ยซุ้มคันหักนิดนึงนะครับนี่ธรรมดาของพระเก่านะครับมีเส้นผ้าทิพย์เห็นไหมครับนี่คมๆเลย ดูเนื้อหานะครับนี่โอ้โห สุดๆเลยนะครับแกร่งมากนะครับ นี่ แกร่งมากนะครับนี่เห็นไหมพื้นในเนี่ยจะลึกพื้นนอกนี่จะสูงเห็นไหมครับ พื้นเขาจะต่ำสูงผิดต่างกันนะครับ และดูซุ้มครอบนะครับเหมือนหวายผ่าซีกเลยเห็นไหมครับ นี่การยุบตัวเซตตัวการม้วนตัวเข้าไปนี่เลยนะครับเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนมาก ไหลยกเห็นไหมครับมวลสารเนี่ยเม็ดขาวขุ่นอะไรเนี่ยฝังอยู่ข้างในเลย เนื้อหาสวยงามชัดเจนนี่ครับแห้งแกร่งเก่าเลยนะครับ นี่สุดๆสุดๆนี่ขอบคงขอบข้างนะครับชัดเจนมาก นี่เลยนะครับสวยมากสวยมากนะครับ นี่เลยนะครับสวยมากนี่เลยสุดๆนี่ นะด้านหลังนะครับ แห้งแก่งเก่าชัดเจน รายการที่9ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อหานี่สุดๆเลย รายการที่10ครับนี่รายการที่10นะครับ นี่เกตทะลุซุ้มนะครับนิดนึงมีเส้นพระทิพย์เห็นไหมครับดูเม็ดมวลทรงมวลสารนะครับเม็ดดงเม็ดดำเม็ดแดงเห็นไหมครับดูเม็ดข้าวสุกข้าวนี่เลยนะครับฝังอยู่ในเนื้อเลยเห็นไหมครับในพระพักเห็นไหมครับ นี่ เป็นเม็ดขาวขุ่นๆนี่แหละครับนี่เป็นจุดๆอย่างนี้ในมวลสารเห็นไหมครับนี่เลยนะครับนี่จุดๆนี่เห็นไหมครับนี่ข้าวสุกนะครับนี่กล้วยนะครับนี่ท่านบดมาผสมผสานเห็นไหมอยู่ในลำตัวเห็นไหม เนียน นะครับเข้านุ่งเข้าเนื้อฝังเป็นรอยเป็นตามดเลยนะครับ นี่สวยงามชัดเจนนะครับ นี่ดูดิครับพื้นพงพื้นผิวนะครับเหี่ยวยุบนี่เลย เห็นมาขอบคงขอบข้างดูนะครับนี่แห้งแก่งเก่า พระเก่าต้องอย่างนี้นะครับพระเก่าต้องอย่างนี้นะครับนี่สุดๆเลยนะครับสุดๆเลย นี่เลยนะครับนี่ ดูดิโอ้โหเป็นก้อนๆขาวขุ่นอย่างนี้เลยนะครับเนื้อหามวลสารท่านสุดๆเลยเห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดดำอย่างนี้เลยนะครับดูคราบฟงคราบฝ้าพระนี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ นี่แห้งเหี่ยวนะครับสมแล้วกับอายุอานาม100 กว่าปีนะครับนี่เลยนะครับสุดๆเลย นี่ด้านหลังนะครับโอ้โหดูดิ ยุบย่นแยกนะครับนี่ มวลทรงมวลสารเห็นไหมครับยุบเข้าไปเลยนะครับเป็นก้อนๆเลยนะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มมีเส้นพระทิพย์นะครับชัดเจนนะครับรายการที่10ครับผม นี่รายการที่10เบอร์โทรช่องทางการติดต่อผมนะครับนี่เลยทุกรายการเราแบ่งปันกันที่ 1,000 บาทมีโอนมีปลายทางนะครับมีโอนมีปลายทางนะครับ นี่ติดต่อได้นะครับนี่ช่องทางการติดต่อกดไลค์กดแชร์นะครับชื่นชอบนี่เผยแพร่พุทธคุณไปนี่ได้ในราคาที่เบาๆจับต้องได้กันนะครับนี่มาเรามาต่อกันอันนี้พิเศษนะครับนี่พิเศษนะครับเป็นพระของ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านให้มาแบ่งปันนะครับ เป็นพระรอดนะครับ นี่พร้อมกรอบโบราณอย่างนี้เลยนะครับ ผมแกะแล้วจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ดูเนื้อหานะครับ ชัดเจนมากนะครับ แห้งเห็นไหมครับ นี่พระรอดนะครับ พระรอดลำพูนนะครับ นี่ ดูเนื้อหานะครับ ดูนะครับโอ้โห อย่างนี้เลยนะครับ นี่ดูสนิมขึ้นเลยนะครับ สนิมดินขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ดูอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ชัดเจนนะเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะ นี่ดูนะครับ นี่สนิมขึ้นเลยนะครับ นี่อยู่ในดินเลยนะครับ เป็นพระกรุนะพระรอดนะครับ นี่ดูนะครับ สวยงามในคราบนะครับ นี่สนิมแดงอย่างนี้ขึ้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขึ้นเลยนะครับ เป็นเหล็กแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นเหล็กแล้วเป็นพันกว่าปีนะครับ น่าจะเป็นเหล็กแล้วนะไม่เหล็กดูดติดหรือเปล่านะครับ นี่นะ ดูดิครับ นี่ เป็นแร่เหล็กแล้วนะครับ นี่เป็นขุยเป็นเหล็กแล้วนะครับ เนี่ยชื่นชอบแบ่งปันได้เลยนะครับ เป็นพระรอดลำพูนนะครับ นี่เลยเห็นไหมสนิมเหลืองขึ้นเลยนะครับ นี่การแข็งตัวนะครับ สุดๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ชัดเจนมากนะครับ นี่ดูดิ โอ้โห นี่เก่ามากเก่ามากนะครับ นี่เก่ามากนะครับ นี่มีเป็นแร่เหล็กเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ข้างหลังไม่ได้แกะนะครับ ข้างหลังนะ สวยงามสุดๆ เห็นไหมครับ เป็นพระรอดนะครับ แบ่งปันกัน 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ ชื่นชอบนี่ จัดได้เลยสวยงามมาก ดูดิครับ ดูเนื้อหานะครับ สนิมขึ้นเลยนะครับ นี่แกล่งมากพระรอดนะครับ รายการที่1ครับพระรอด นะครับผม รายการที่2ครับพระรอดนะครับผมนี่ แกะให้ดู ผมถอดห่วงไว้แล้วล่ะ รายการที่2ครับพระรอดนะครับ นี่ดูดิสนิมขึ้นเลยเห็นไหมครับ นี่เป็นเหล็กเลยนะครับ อยู่ในดินนี่เลยนะครับ นี่กรุนะครับ สวยงามจริงๆเลยอย่างนี้เลยนะครับ แห้งแกงเก่า พันกว่าปีนะครับ นี่พระรอดนะครับ ดูดิจนสนิมขึ้นนะครับ คิดดูว่าการดินเนี่ย แกร่งขนาดไหนนะครับ เนี่ยจนเป็นสนิมขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ สุดๆนะครับ นี่ที่มาท่านบอกว่าโอ้โห ของปู่ย่าตายายได้มานานแล้วครับบอกว่าเกิดมาก็เห็นแล้วอยู่ในบ้านนะ นี่ชื่นชอบก็แบ่งปันนะครับ นี่เป็นพระรอดลำพูนนะ ดูนะครับโอ้โหจนสนิมขึ้นนะครับ นี่เนื้อดินนะแต่สนิมดินขึ้นนะครับ นี่สุดๆเลยครับว่าเก่าขนาดไหนนะครับ นี่ใครชื่นชอบนะ 1,000 บาท ผมแบ่งปันนะครับ ผมแบ่งปัน 1,000 บาทนะครับ นี่โอ้โหรายการที่2ครับ รายการที่2นะครับนี่ ของพระรอดนะครับรายการที่3นะครับนี่ของพระรอดนะครับดูนะครับจนสนิมขึ้นนะครับนี่ผมชอบมากเลยนะครับเลยเอามาไหลนะแบ่งปันนะครับนี่เลยนะครับสวยสุดๆเลย ดูนะครับนี่ โอ้โหดูดิครับ แห้งแกร่งเก่าขนาดไหนครับขนาดนี้เลยนะครับนี่เส้นสายทุกอย่างยังคมอยู่นะครับเห็นไหมใบหงใบหูเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับอนุรักษ์ไว้นะครับเก่าๆอย่างนี้นะครับนี่แห้งแกร่งเก่าอย่างนี้ดูนะครับ เป็นพระรอดนะครับสวยงามมากๆนะครับใส่กรอบเรียบร้อยกรอบโบราณให้เลยนะครับ นี่เส้นสายนะเส้นหูเห็นไหมครับเส้นแตกนะครับ ยังคมอยู่เลยนะครับนี่เลย นี่สวยงามมากสวยงามมากนะครับนี่สนิมดินขึ้นเลยนะครับ นี่เก่าๆอย่างนี้ใครชื่นชอบแบ่งปันนะครับบูชาผมได้ 1,000 บาทนะครับ นี่เลยนะครับนี่พระดีนะครับเนื้อหาเก่าๆอย่างนี้หายากครับ นี่ รายการที่3ครับสำหรับพระรอดนะครับ รายการที่4ครับ ดูแต่ละองค์นะครับสนิมขึ้นเลยนะสนิมดินขึ้นเลยนะครับดูดิครับโอ้โหดูดิ สุดๆนะครับสุดๆเลยเดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ เป็นพระรอดลำพูนนะครับนี่ดูนะครับจนสนิมขึ้นนะครับแต่ทุกอย่างยังคมอยู่เลยเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับซอกคงซอกแขนนะครับเส้นน้ำตรงน้ำตกก็มีนะครับชัดเจนนะครับ นี่คมมากเลยเห็นไหมครับนี่เขาเรียกอะไรนะกระหนุกกระหนึกนะคมเลยเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับ คมเลยยังคมอยู่เลยนะแต่เนื้อหาสิครับนี่ เนื้อดินนะครับจนสนิมดินขึ้นนะครับดูครับเหลืองแดงอย่างนี้เลยนะครับนี่ โอ้โห สุดๆนะครับ สุดๆนะครับความแห้งความแกร่งนี่สุดๆเลยนะครับสุดๆเลย นี่เลยนะครับ รายการที่4ครับเป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดรายการที่4นะครับนี่ 1,000 บาทนะครับบูชา 1,000 บาทสมเด็จก็ 1,000 บาทนะครับนี่ รายการที่5ครับพระรอดนะครับพระรอดลำพูน เปิดให้ดูนะครับในข้างหลังนะครับ นี่เนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินนะครับแต่เนื้อดินสุดแกร่งเลยนะครับดูดิสนิมดินขึ้นเลยนะครับคราบดงคราบดินยังอยู่นะครับคราบกลงคราบกรุ นี่เลยนะครับต้นยางน้ำสนิมขึ้นอย่างนี้เลยครับนี่ คิดดูแล้วนี่ผงพุทธคุณว่านพุทธคุณท่านน่าจะออกมานะนี่เส้นสายลายอย่างยังคมอยู่เลยนะ ยังคมอยู่เลยนะเห็นไหมครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่คมกริบเลยเห็นไหมครับเนี่ยตรงกระหนกกระหนึกนี่เห็นไหมครับเนี่ยใบหูนี่เห็นไหมครับ เส้นคมกริบเลยนะครับเนี่ยเส้นน้ำตกก็จะตกลงไปละนี่เลยนะครับเส้น สวยงามชัดเจนนะครับดูเนื้อหานะ แห้งแก่งเก่าสุดๆ สุดๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ เป็นพระรอดลำพูนนะครับแห้งๆเก่าๆอย่างนี้ บูชาแบ่งปันกันได้ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท พร้อมกรอบเงินโบราณอย่างนี้เลยนะโอ้ย นี่กรอบเงินโบราณอย่างนี้เลยนะครับอ่ะรายการที่5นะครับสำหรับพระรอด 1,000 บาทนะครับนี่ช่องทางการติดต่อผมข้างล่าง สมเด็จก็ไล่ไปเลยนะครับ1ถึง10นะครับพระรอดก็มี1ถึง5นะครับ ทุกรายการผมแบ่งปัน 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับนี่พระสมเด็จนี้ผมมีกรอบใส่ให้ด้วยนะครับมีกรอบใส่ให้ด้วยนะครับ มีโอนมีปลายทางนะครับ มีบริการเก็บปลายทางสวยๆอย่างนี้สุดๆสุดๆนะครับผม นี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่โหน่งพระเครื่องยอดนิยมนำพระดีๆ สมเด็จมา นำเสนอกันมาให้บูชามาให้แบ่งปัน แล้วก็พระรอด ความเกร่งความเก่าสุดๆ นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ